ทำอะไรคุณยาย
สบายดีแกไหว
สวัสดีท่านผู้ชม
เป็นนางแก
สบายดีสบายดีตอนสายสาย
ไม่เอาหรอก
สิบเอ็ดโมงแล้ว สิแกงเที่ยงที่ยายนี่ จะแกงเที่ยง เมนูของโปรดคุณยาย คือแกงหวายอ่อมหวายนั่นเอง อันนี้จะเป็นหวายป่าหวายโคกพี่น้องหวายหน่อย หวายธรรมศาสตร์ ส่วนใหญ่เสมอเขาเจ้าก็ปลูกหวายใหญ่ อันนี้บ่หมีซื้อมา หนึ่งแสนกีบ นี่ เขาเจ้าขายถุงละสองหมื่นห้า ซื้อมาสี่ถุงเลยนี่ หนึ่งแสนกีบ หนึ่งแสนกีบก็ถ้าเป็นเงินไทยอยู่ ร้อยห้าสิบบาท อืม อันนี้เขาสอบมาได้พี่น้อง นี่ขนาดเขาสอบแล้วได้นี่ สอบมาแล้วแล้วเขาก็มาตัด เอาแต่ยอดมัน คุณยายแล้วมักก็เลยซื้อมาให้เรากินมาให้เราแกง ซื้อมาประจำมันล่ะ ซื้อมาแล้วบอกว่าซื้อมายังหลายแทนแล้ววะ สิแกงอยู่สองสามเทื่อพุ่นแล้ววะ บอกว่าแกงโลดแกงเบิดนี่แหละก็แบ่ง อ่า ลูกหลานกินน้ำเนาะ อืม เบิ่งเนี่ยพี่น้อง อันหัวใหญ่ๆแบบนี้นะ แต่ว่าหวายเนี่ยมันมีหนามนี่มันหนามมันคมมันแหลม เขาสอมแล้วมันก็เลย
เนาะ
แกะง่ายนะ
ฝนตก
อยู่แถวบ้านบ่มีบ่มีเด้ อันอยู่ป่าเขตอื่นเนี่ยไปหาซับก็กลัวสิได้ แข็งก็แข็ง เนาะ
เฮ้ย
หัวซ้ำนี่ แต่พอปอกมาแล้ว
ได้
ได้อยู่ซ้ำนี่พี่น้อง อันนี้คือหัวงามมันเด่นได้ซ้ำนี่ อืม
ประเด็นทอนได้ฝนตก
ถ้าหัวน้อยๆซ้ำนี่นะ
ฝนบ่ตกแห้ง
พอแกะแล้วแล้วมันก็สิน้อยๆเนี่ยซ้ำนี่ อืม อันนี้เขาขายกิโลละ สี่สิบห้าสิบบาทอ๋อ ถ้าในอยู่ในตลาด แต่ว่าตัวแกะแล้วเนี่ยเขาขายอัน กิโลละห้าร้อย อืม ขีดละห้าสิบบาท ตัวแกะแล้วนี่นะ นี่ อันนี้สิได้ประมาณ สามขีด หัวใหญ่ๆนะแกะได้ก็ซ้ำนี่ แกะแต่หัวกับยอดมัน ซื้อมาให้คุณยายแกง เรามัก แต่โดยส่วนตัวบ่หมีบ่บ่ค่อยกินเลย บ่มักแกงหวายมันก็สิออกขมๆจักหน่อยเขาเจ้าสิแกงใส่ผัก แกงใส่ไก่ แกงใส่แมงจีนูนก็ได้ อืม สิแกงใส่ผัก เพิ่นบอกว่าสิแกงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็สิแบ่งไปวัด เออสังฆทานมื้ออื่นเพิ่นว่า สังฆทานพาเข้า ยายแล้วมักกิน สมัยเมื่อก่อนน่ะแถวโคกแถวนี้ก็มีอยู่ เดี๋ยวนี้มันดับเบิดแล้ว เขาไปหามาขายอยู่เขตอื่นเนาะ อันนี้เฮือนใกล้ๆเขาไปซับแล้วเขาเจ้ามาขายให้ ไปซับอยู่ไกลๆมันอยู่ภูเขาพุ่น คุณคุณยายก็เลยจะแกงเที่ยงวันนี้ ถ้าผู้ใดปอกบ่เป็นบ่ได้กินเด้พี่น้อง กลัวสิได้เบิดเบิดนี่ยังบ่ได้พอโลเด้อ อืมพอแก่แล้วน่ะ มันได้หน่อยเดียวนึงเนี่ย จนใหญ่เขาแกงใส่ผักหลายๆ ผู้ใดมักขมก็คือต้มแล้วก็แกงเลยบ่ต้องเย็นน้ำ ผู้ใดมักจืดแน่หน่อยนึงก็ต้มแล้วเย็นน้ำเขาเจ้าว่า แต่คุณยายแล้วต้มแกงโลด
อืมเราต้นละแกงแล้ว เห็นน้ำจะเชื่อ
ตำใส่ข้าวเบื่อยานาง แกงแซ่บๆ เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า ฤดูมะม่วงสุก กองเอเลดอยู่แต่ละมื้อคุณยายเราเฮ็ดมะม่วงกวนแล้วจนขี้คร้านเฮ็ด เราเฮ็ดหลายหม้อแล้ว
ว่ามันก็เฮ็ดไปสามตัว
เมื่อวานนี่ก็เฮ็ด มื้อนี้เขาเอามาอีกบ่นี่ โพดโพ
งานมันมาคือ
มะม่วงจากบ้านคุณยายอันนี้มะม่วงแก้วพี่น้องสุกธรรมชาติเด้บ่ได้เอามาบ่มเนาะมันสุกมันเหลืองจากต้นแล้วก็ต้อยมาเนี่ยน่ะยังแข็งๆอยู่เนี่ย หวาน อันนี้มะม่วงเอิกหล่องเนาะบ้านคุณยายบ่แม่นสิเบิดแล้วบ่
มันเบิดแล้ว
เบิดแล้วมันหล่นอยู่โคบโคบมื้อละ สองสาม กะละมังมะม่วงเอิกล่อง อันนี้มะม่วงแก้ว
งาน เฮ็ดมะม่วงหลังวาน
อันนี้จักมะม่วงอีหยังเนี่ยมันอยู่บ้านคุณยายอยู่หลังห้องน้ำอ่ะเนี่ย มันสิออกสีนี่ออกสีส้มๆแต่บ่เคยกินจักมันแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง เนาะ อันนี้เป็นมะม่วงไข่ ของยายอันข้างบ้านนี่เราเอามาให้ แม่นบ่ แต่ว่ามันก็สิออกรสชาติหนึ่งกินหนึ่งอีกเด้ เนื้อข้างในมันเป็นสีขาว มะม่วงไข่มะม่วงหอมเนี่ย
ไปเพิ่งเขาแล้วก็สิขายได้เลยขายนา
อืม
โอเค
อืม เนาะ โพดโพมะม่วงพี่น้อง บ้านเฮาบ่ได้อึด กินก็บ่เบิดแต่ว่าข้างบ้านก็ขนมาให้อยู่มันขายบ่ได้แล้วก็เอามาให้เทื่อละถุงสองถุง คุณยายเฮ็ดมะม่วงกวนอีกแล้ว แล้วกวนซุมื้อมื้อเมื่อวานก็ได้สามถาดแล้ววะ ข้าวเหนียวมะม่วง มันนี่เป็นตาแซ่บพี่น้องมันสุกธรรมชาติเด้อนี่ ได้หยังมาขาย เหรอ เอามะม่วงสุกค่อยไปขายแน่
ม่วงหลายบ่
หลาย ตลาดพี่น้องตลาดกับบ่จักแนวสิขายเนี่ยล่ะ หนังควาย หรือว่าหนังเค็มนาวหมกพริกข้าวปุ้น สมผักผัดหมี่ กล้วยสาบกล้วยทอดขนม เต้าหู้ปลาท่องโก ขนมทอดถั่วดินต้ม กินอะไรคุณยาย ถุงอะไรสิบพันบ่นี่
โดยสิบพัน
สิบพัน น้ำเต้าหู้ก็มี หมากส้มผัดหมี่ เอาอันนี้ สามถุง สามสิบพันหรือว่าสามหมื่นนั่นล่ะ
ใจขอบใจ
นี่แหละพี่น้องอาชีพค้าขายแต่ละวัน ไปเรื่อยๆ
โดยโดย ขอบใจเด้อ
วนออกพี่ก็ได้ รถตลาด เมนูอาหารเที่ยงคุณยายจะแกงหวาย แกงแซ่บๆเด้อคุณยาย เดี๋ยวสิซีมนำ ปกติบ่มีบ่กินเด้ คันกินก็คำหนึ่งสองคำแค่ซีมแค่นั้นล่ะ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเขาไถนาก่อนพี่น้องมาไถตะกายนี่ล่ะ เดี๋ยวเขาสิไปไถอันผักผักบุ้งบ่มีหว่านไว้ใหม่ แดดแดด แต่พอตอนบ่ายมันมืดฝนเนี่ยนี่ เขาขึ้นไปไถตะกร้าอยู่หน้าฝั่งนั่น แต่ว่าแล้วแล้ว ลงมาไถอยู่นี่ เตรียมสิหว่านกล้าประมาณอีกอาทิตย์หน้าก็สิได้หว่าน เอามันดีเดี๋ยวมันดีดเข้าต้นไม้
สบายดี
ดีแต่ดินมันลม ปกติอยู่นี่สิหว่านกล้าสองไร่ใส่นี่ก็ไร่นั่น แต่ว่าปีนี้สิหว่านแค่ไร่เดียว ไร่นั่นน่ะมันน้ำขังตลอด ดินมันลมเดี๋ยวมันลกกล้ายาก ที่เหลือก็สิขึ้นไปหว่านอยู่ฝั่งนั่น แต่ว่าเราปลูกผักใส่เนี่ยมันงามเด้ หว่านกล้าหว่านข้าว เดี๋ยวหว่านกล้าแล้วก็ได้ไถฮุดเด้อบัดนี้ ไถฮุดก็สิจ้างอ่า ซิมอนพรชัยน่ะไถให้ปีนี้ เนาะ ผักก็รื้อหมดแล้ว ไถนาดินลมนี่มันไถยากกับไถที่ให้มันมีน้ำ แต่ว่าลุงเลิศน่ะเพิ่นหว่านกล้าแล้วหว่านพอเรียบร้อย อันนี้หั้นก็สิไถหุด กับอีกประมาณจัก อาทิตย์หน้าคือสิได้หว่าน ไถปีนให้หญ้าตายไว้ก่อน ข้างบักบวบก็ลื้อเบิดแล้ว มื้อน่ะฝนตกแฮงแล้วมันลง ลงก็เลยมาลื้อออกเนาะก็สิได้ไถ หญ้าหลายหลาย ไถปีนไว้ ของยายรุ่นเราก็ไถไว้เบิดแล้วไถตั้งแต่มื้อก่อน คันฝนบ่ตกก็สิได้เอาน้ำโซลาร์เซลล์นั่นล่ะปล่อยลงไปแล้วก็จั่งสิได้หว่านกล้าเนาะ หว่านตอนใดก็ได้ มีน้ำสำรองอยู่ ถ้าผุนเมฆหนาไหมแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่ก็มืดฝนอีกแล้วนี่
ใช้ต่อยซิมอนก็ใช้ข้าวแล้วก็มาเอาซิมอน มันมาซิมอนแล้วขึ้นไปช่องว่ะ ห้องเมียบอกว่า ห้าขวบ โทรบอกให้มันลงมาไทยต่อย มาเด้มึงขาเบิ้งมาสิขึ้นเบิ้งใต้นานมาให้เบิ้ง เด็กกับ
สิแล้วแล้ว สิไถเบิดสามไร่ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี